มาประกาศภาวะฉุกเฉินเกี่ยวกับ green screen ของ Loga นะฮะ
สวัสดีครับ ก็พบกับ mercular.com รีวิวนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวหนึ่งในอุปกรณ์ที่สตรีมเมอร์หรือนัก cast เกมในยุคนี้ต้องมีเลยครับ ก็คือ Green Screen หรือฉากเขียวจากแบรนด์ Loga มาในชื่อรุ่นว่า Loga Green Screen Pro เป็น Green Screen สัญชาติไทยนะครับ หรือว่าถ้าอ่านเป็นภาษาไทยเลยครับ ก็คือ Loga นั่นเอง ที่หลังจากเปิดตัว gaming gear อย่างคีย์บอร์ดกับเมาส์ที่กระแสดีมากๆไปแล้วครับ ก็หันมาจับกลุ่มลูกค้าตลาดสตรีมมิ่งหรือว่า production มากขึ้นนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับความเจ๋งเลยก็คือเป็นฉากเขียวแบบสำเร็จรูปที่ไม่ต้องการพื้นที่ในการแขวนแล้วก็จัดเก็บอุปกรณ์ได้ง่ายมากๆเรียกได้ว่ากางง่ายเก็บง่ายครับสะดวกรวดเร็ว โดยตัวนี้ครับ Loga Green Screen Pro ราคาอยู่ที่ 5,490 บาทเท่านั้นครับ
Yeah. Baby, si se nos da, yeah, será lo que será, yeah, los dos vamos a matar, yeah, toda esa curiosidad. Baby, si se
มาดูดีไซน์ภาพรวมของมันเลยนะครับ ตัวนี้มาในรูปแบบของเคสสีดำความยาว 148 เซนติเมตร วัสดุก็ทำมาจากอลูมิเนียมคุณภาพสูงให้ความแข็งแรงทนทานเป็นอย่างมาก ด้านหน้านะครับจะเห็นตัวเคสเนี่ยมีคลิปล็อกติดอยู่ที่ด้านฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ใช้สำหรับปลดล็อกและล็อกตัวเคสนะครับ และที่ด้านบนก็จะมีหูหิ้วเอาไว้หยิบจับดึงขึ้นดึงลงให้สะดวกครับ
Que la miel, mi droga que
ส่วนด้านล่างนะครับ ตรงขาก็จะมีขาตั้งกันล้ม สามารถพับเก็บเข้าออกได้นะครับ มีมาให้2ขาอยู่ที่บริเวณด้านซ้ายและด้านขวา
Dando, baby, para que te dices y tú solo dices que
มาดูตัวผ้านะครับ ตัวผ้าเขาใช้วัสดุแบบโพลีเอสเตอร์คุณภาพสูง คุณสมบัติเลยก็คือมันสามารถกันแสงลอดผ่านจากด้านหลังได้ดี แล้วก็สามารถเคลียร์ได้ง่ายนะครับ ไม่มีแสงสะท้อนแต่อย่างใด แถมไม่มีรอยยับไม่ต้องห่วงเรื่องรอยยับเลยนะครับ
Si se nos da, yeah, será lo que será, yeah.
และตรงฐานนะครับก็จะเห็นตัวโช้คเป็นระบบแก๊สนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีระบบใช้งานอย่างดิบดีครับ
Solito ellas son más de las 12, pegándote bien lento, baby, para que tú goces.
มาดูการใช้งานครับ ตัวนี้ใช้ง่ายมากๆ เนื่องจากเป็นกรีนสกรีนสำเร็จรูปทำตาม 3 สเต็ปง่ายๆนะครับ ขั้นแรกเลย หมุนขาตั้งกันล้มออกมา 2 นะครับ ปลดล็อกตัวคลิปทั้ง 2 ด้าน เมื่อปลดล็อกเรียบร้อยก็สามารถดึงขึ้นตรงๆได้เลยนะครับ แนะนำให้ดึงขึ้นตรงๆนะครับ ไม่ควรจับที่ด้านข้างนะครับ จับที่หูหิ้วแล้วก็ใช้แรงดึงขึ้นตรงๆได้เลย โดยเมื่อดึงขึ้นเข้าไปสู่ระดับใดก็ตามแต่นะครับ ฉากเขียวก็จะถูกล็อกอัตโนมัติในทุกๆความสูงทันทีนะครับ ซึ่งระดับสูงสุดที่สามารถดึงขึ้นไปได้เลยคือ 190 เซนติเมตร เรียกได้ว่าสูงมากๆนะครับ เหมาะกับใช้งานคนเดียวและเหมาะกับใช้เป็นแบบนั่งมากกว่า ถ้าใช้งานแบบยืนนะครับ เป็นคนสูงมากๆเหมือน180 190 อันนี้อาจจะหัวก็จะชนขอบแล้วก็อาจจะเคลียร์ไม่หมดนะครับ ก็หลักๆทำมาตอบโจทย์ใช้งานนั่ง stream เนี่ย work ที่สุดแล้วครับ ซึ่งตรงนี้ครับเมื่อพอเซตได้ที่ก็ไปทำการเซตระบบสตรีมมิ่งในคอมแล้วก็เตรียม background ที่อยากจะใช้ และเคลียร์ฉากเขียวออกซึ่งง่ายมากๆ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันให้ดูครับ
โอเคครับ หลังจากที่เรา set up ในส่วนของ Green Screen ข้างหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมา set up ตัวโปรแกรม OBS Studio กันเลยนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยเราก็เลือกกันในส่วนของ Video Capture Device นะครับ เราจะใส่ฟิลเตอร์เข้าไปนะฮะข้างหลังผมจะเป็นสีเขียวเนอะเดี๋ยวเราจะคีย์สีเขียวข้างๆเก้าอี้ตรงนี้ออกให้หมดเลยนะครับ ง่ายมากครับโดยการกดปุ่มบวกนะ add ขึ้นมา เราจะทำการ add ในส่วนของ Chroma Key เข้ามานะครับ ปึ๊บ นี่ พื้นที่สีเทาโดยรอบนี้คือพื้นที่สีเขียวที่เคยเป็นอยู่นะครับมันถูกคีย์ออกไปแล้ว เราสามารถปรับในส่วนของ ค่า ได้ว่าเราจะให้มันเก็บคีย์สีเขียวออกมากน้อยแค่ไหนนะฮะนี่ผมไล่จาก0ไปถึงมากก่อน ยิ่งเราตั้งค่าเยอะเนี่ยมันก็จะคีย์ทุกสิ่งทุกอย่างหายออกไปเลยงั้นเราตั้งกันที่ default ประมาณ 400 นะฮะสีเขียวออกไปแล้ว นะครับ ข้อควรระวังของเราก็คือพยายามอย่าใส่เสื้อให้มันเป็นสีเดียวกับสีเขียวนะครับ มันทำให้เสื้อเราหายไปด้วย แล้วก็ถ้าอยากให้ภาพมันดีขึ้นเนี่ยก็อาจจะต้องเพิ่มในส่วนของการจัดไฟเข้ามานะครับ แต่เรื่องของการคีย์เนี่ยง่ายมากๆ แค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวครับ chroma key หายไปแล้ว เดี๋ยวผมลองเอาตัวเองขึ้นมา นะฮะตอนนี้ข้างๆผมทางซ้ายและขวาไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวผมลองใส่ภาพเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวลองใส่ภาพ ทะเล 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 อ่ะ และเราสามารถย่อขยายได้ด้วยสำหรับโปรแกรม OBS นะฮะ นี่ ถ้าไม่ถูกใจทะเลเราลองเปลี่ยนเป็นภาพ หิมะดูนะสีขาวสดใส โอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปเล่นเกมกันดูนะครับ ว่าถ้าเล่นเกมไปด้วยเนี่ยแล้วเราทำ green screen ด้วยจะเป็นไงบ้างนะครับ แรกเลยเดี๋ยวเราเข้าไปที่เบราว์เซอร์ก่อน เกมง่ายๆ อย่าง Slither.io เกมหนอนนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะ add ในส่วนของ Windows Capture เข้ามา นี่มาแล้ว นะครับ ทีนี้เราจัด layer ใหม่ให้มันอยู่ข้างใต้ในส่วนของหน้าต่อเรา นี่ข้างหลังผมก็จะเป็นในส่วนของเกมเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถ adjust ในส่วนของขนาดได้นะฮะว่าจะให้มันกว้างมันสูงยังไง เอาส่วนที่มันเกินออกไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ เราจัด center เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจัดนิดนึงนะฮะในส่วนของหน้าตาตัวเองไว้ซ้ายล่างหรือขวาล่างได้หมดเลยนะครับยื่นอยู่กับเราเลย เดี๋ยวผมลองไว้ทาง ขวาล่างดู นะฮะเดี๋ยวลองเล่นเกมกันดีกว่า ปึ๊บใส่เป็นชื่อ mercular นะแล้วกด Play ใช่ไหมเราก็จะมีน้องหนอนน่ารักน่ารักเล่นอยู่นะฮะเราก็จะสามารถ cast เกมไปด้วยหรือใครที่เป็นสตรีมเมอร์หน้าใหม่นะฮะเราสามารถใส่ในส่วนของ interface ด้านซ้ายก็ได้นะฮะเป็นในส่วนของการที่เราจะเพิ่ม Top Spender เข้ามาหรือเพิ่มปุ่ม Donate ให้กับคนที่มาเป็น ติดตามเรา นั่นเองนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะในส่วนของการคีย์สีเขียวออกไปฮะ Loga Green Screen ใช้งานง่ายมากๆครับแค่ปุ่มเดียวเท่านั้น
โอเคครับ ก็ง่ายมาก ๆ ครับสำหรับการใช้งาน Green Screen Pro จาก Loga ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นฉากเขียวสำเร็จรูประดับโปรเลยก็ได้ เพราะคิดในเรื่องการใช้งานมาเป็นอย่างดีในทั้งเรื่องดีไซน์ ใช้ง่าย เก็บง่าย วัสดุผ้าครับที่ไม่ต้องห่วงว่าจะยับเลย เรียกได้ว่าเป็นสินค้าแบรนด์ไทยที่สามารถสู้กับแบรนด์ต่างชาติได้เลยครับ นอกจากนี้เหมาะสำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นมืออาชีพ หรือมือใหม่ที่กำลังมองหาฉากเขียวเพื่อใช้งานในกิจกรรมหรือว่างานต่างๆนะครับ ใช้สตรีมมิ่งใช้ประชุมออนไลน์ใน Zoom หรือว่าจะใช้ถ่ายงาน production ถ่ายภาพนิ่ง ถ่ายวิดีโอทำได้หมดเลยนะครับ ก็ง่ายมากๆ และก็ไม่ต้องวุ่นวายด้วยนะครับสำหรับการใช้งานฉากเขียวตัวนี้ที่ราคา 5,490 บาทครับ ซึ่งใครที่อยากได้เจ้าตัวนี้ครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ www.mercular.com ได้เลยนะครับ ทางเราแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอแล้วครับ สุดท้ายครับ ถ้าชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ และยังไงพบกันใหม่กับคลิปรีวิวหน้า สวัสดีครับ